ไม่เอาต้องฉันเอาตรงนี้
มีคนสวยเขาอยากได้ภาพ เขาบอกว่าเดี๋ยวไม่ติดเฟรมช่วงที่เดิน
ต้องเดินมามั่ง
ตอนนี้จะเดินไปขึ้นเรือนะคะ เนี่ยคนสวยจะเดินไปขึ้นเรือ
ถ่ายข้างหลังได้ค่ะ
อ่ะคนข้างหลังเดินมาค่ะ แข็งแรง แข็งแต่แรงไม่มี <laughs> เขาบอกว่าพูดภาษาไทยถ้าเว้นวรรคไม่ถูกความหมายเปลี่ยนค่ะ ยานี้ดีกินแล้วแข็งแรงไม่มี <laughs> โรคภัยเบียดเบียน <laughs> ถ้าพูดให้ถูกก็พูดติดกันนะคะนี่สาวสวยสวมเสื้อสีแสดสวมสายสร้อย10เส้นแสดเป็นบางส่วนของเสื้อนะคะ <laughs> เพื่อความพ้องจอง <laughs> นี่ให้ดูบรรยากาศนะคะ เดินดีๆนะคะ
เล่นน้ำ
เดินดีๆ เดี๋ยวคุณแม่กำลังมาค่ะ ออกท่องกลางเขื่อนแล้วนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเขื่อนลำพะเพิงเนาะเราอยู่ท้ายเขื่อน
ลำพะเพิง
ลำพะเพิงค่ะนั่นพี่ตู้เขาเป็นคนเสียสละค่ะ เป็นผู้ถ่ายภาพให้ <laughs> เด็กๆสนุกเลยอยากกลับไปเป็น เรามีแม่หัวเรือด้วยค่ะ หัวเรือเรานะคะ อยู่ในน้ำเราไม่กลัวละ
อุ้ยหลายคนเลย
ไม่เรือมันเอียงข้างนึงอะพี่ตู้เขาไม่กล้าเขาเรือเล็ก ล่องเรือไปแล้วค่ะ ดูคนสวยแล้วนั่งหัวเรือเลย เหมือนสาว16เลยค่ะ จริงๆจะ16จะครบ100นั่งหัวเรือเลยคนสวยเรา มาล็อกมาดูคุณย่านี่มาล็อกล่องเรือไปหารักสักคน ตอนนี้เราอยู่ที่เขื่อนนะคะ นี่ค่ะนั่งเรือ
หลบไปก่อนนะ
เรืออย่าเอียงไปเอียงมาเรือมันโยก เรือมันโยก เรือมากลางเขื่อนแล้วค่ะ เรามีเสื้อชูชีพให้
ก็หาปลา
มาริดาแอบถ่ายเราหน่อยสิเราอยากสวย
ยัง ต้อง ตั้งการใหม่ต้องก่อน แย่หาคนไม่ว่าอย่างน้ำก็ว่า ต่อ
ไม้ต้นไม้สวยนะคะต้นนี้
เอาไปอีก ต่อ ไปต่อแล้วก็ถ่าย บ้านคนค่ะที่ไหน
เอาออกมากลางน้ำเลยนะเวิ้งว้างเลยค่ะ มองดูระยะทางเหมือนมันไม่ไกลนะแต่พอล่องเรือมานี่น้ำคืออย่างนี้เลยค่ะ น้ำคือกว้างมากตอนนี้ยามเย็นนะคะสี ของพระอาทิตย์เนี่ยมันจะออก แสงทองแล้วค่ะ มันกำลังกระทบแล้ว กระทบกับชายน้ำอยู่ที่เขื่อน ลำพะเพิงนะคะ เนี่ยมีภูเขาล้อมรอบเลยค่ะก็ใช้สันของภูเขา กันน้ำได้นะเนี่ย กันน้ำไว้เลย เขาบอกด้านโน้นจะมีสัตว์ค่ะ เราจะไปดูสัตว์กันนะคะ มีคุณแม่เรานั่งหัวเรือนั่งใช้ ศูนย์ถ่วงดีมากเลย เราสาวอาย
หัวลง
เราสาวกว่าจะลงกว่าจะขึ้นได้ นั่นไงเราเห็นนกเห็นนกเห็นนก ดีกว่าเราไปส่องสัตว์เขาใหญ่มั้งเนี่ย
ไปค่ะ เดินไปเขา
นั่นไงเห็นกวางแล้วมาเห็นกวางแล้ว กวางกวาง อยู่ตรงหน้ามาเลย
ข้างบนนั่นน่ะ
เจอกวางแล้วค่ะเจอสิงโตด้วย เอาแล้ว มาดูสัตว์กันนะคะ
คงเข้าลูกปั้นวางไว้
ว้าวเยอะด้วยเยอะด้วย วัววัวกวาง
ลูก
เยอะด้วยเยอะด้วย
ปลาร้าถ่ายแบบ
เราเห็นบนนั้นแล้วเห็นมีสัตว์ เห็นมีสัตว์แล้วนะคะ มันคือวัว <laughs> เราคิดว่าสัตว์ป่า <laughs> มันคือวัว เราคิดว่าสิงโต วัวหน้าตาประหลาดประหลาดหน่อยนะคะ เนี่ยดูวัวดิสวยมากเลย ดูตัวเนี่ยสีดำๆเนี่ย ตัวที่อยู่ข้างล่างเนี่ย เนี่ยตัวเนี้ยหน้าตาประหลาดหน่อย เราเจอแล้วเจอสัตว์ป่าแล้วค่ะ นี่ใส่เขาหาปลาปะ ต้องวางเหตุหาปลากัน โอ้มาไกลอยู่นะเนี่ย นี่พระอาทิตย์กำลังจะลับภูเขาแล้วนะคะ
หาอะไร
เห็นนก นกสีสวยมากเลย นี่มีวัวเยอะมากเลยค่ะ วัวมากินหญ้า วัวมันเดินเก่งนะเนี่ย ทางไม่ค่อยเรียบ เยอะมากเลยนะคะ วัวเต็ม กำลังตีโค้งกลับแล้วนะคะ เราเห็นสันเขื่อนอยู่ด้านโน้นแล้วค่ะ สันเขื่อน ว้าว เห็นภูเขาลิบเลย ชมวิวทิวทัศน์นะคะ พระอาทิตย์ตกแล้ว ลักษณะของเขื่อนใช้ภูเขาโอบล้อมกั้นน้ำเลยนะคะเนี่ย นี่พระอาทิตย์กำลังตกแล้วนะคะ คือโอบซ้ายขวาเป็นภูเขาเลย แบบนี้นะคะ ยามเย็นแล้วนะคะ เนี่ยควายเต็มเลยค่ะ ควายเต็มเลย เนี่ยควาย กำลังล่องเรือกลับไปจุดพักของเราแล้วนะคะ จุดที่พัก พระอาทิตย์ลับขอบฟ้าแล้ว กำลังจะกลับสถานที่เราพักแล้วนะคะ ซ้ายขวาที่เราผ่านมาเราจะไม่เห็นบ้านเลยคนเลย เพราะมันเป็นอุทยานแห่งชาติประมาณว่าเป็นที่หลวงเนาะ แต่ที่เราพักจะอยู่ท้ายเขื่อน ท้ายเขื่อนจะมีพวกรีสอร์ทอยู่ที่วังน้ำเขียวนะคะ ตอนนี้เห็นแนวภูเขาอะล้อมรอบเขื่อนที่เรากำลังนั่งอยู่เลย เป็นแนวภูเขา ตรงนี้สวยมากเลยคู่กัน เห็นคู่กัน นะคะ เขาบอกวัวที่อยู่ริมน้ำเนี่ย เป็นวัวที่ชาวบ้านเอามาปล่อย ไม่มีการซื้อไม่มีการขาย เพราะว่าจะลำบากในการขนส่ง เขาก็ปล่อยไปเป็นธรรมชาติเนี่ย วัวแช่น้ำด้วยค่ะ วัวว่ายน้ำด้วย เห็นไหม วัวอาบน้ำอะมะ มาไปว่ายน้ำกับวัวกัน <laughs> ดูดิลงน้ำเนี่ยคงจะร้อนกัน เยอะด้วยนะตรงเนี้ย มันเห็นเรือนมองใหญ่เลย โอ้มันหลบใหญ่เลยกลัวเรือชน โอ้ยมีเชือกผูกด้วย มีสนสะพายจมูกด้วย แต่เขาบอกว่าเป็นวัวที่ชาวบ้านเขาเอามาปล่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีการซื้อไม่มีการขายกัน เพราะว่าเรื่องของเรื่องคือการมาซื้อก็ขนไปยากไว้ด้านนู้นก็มีวัว เมื่อกี้คือควาย ตอนนี้คือฝูงวัวนะคะดองแดงวัว เดี๋ยวเราจะไปใกล้ๆแล้วค่ะ
แต่แล้วคือความหลัง เยอะเว้ย แต่ลูกตัว เยอะเลย วัวเราเจอวัว
เราไปใกล้ๆแล้วนะคะ
นี่สัตว์มีค่า นั่นเรา ปูเลย คนเต็มเลยอะ
เยอะมากเลย
ค่ะ คาราบาว
ออกลูกออกหลานเขาอยู่ที่นี่เต็ม มันไม่บ่ายเราต่อด้วยน่ะ มันเอาหางกันอีก มันเอาหางไม่บ่ายเห็นยัง <laughs> ที่แท้มันปัดแมงวัน ไปแล้วค่ะ ด้านปลายเขื่อนเราจะเห็นมีบ้านชาวบ้านอยู่แล้วนะคะเรื่องนี้ จะมีชาวบ้านอยู่แล้ว เห็นแสงไฟจากเรือนบ้านคนแล้วค่ะ กำลังจะกลับที่พักเราแล้วค่ะ พักเรารีบๆแล้วค่ะ ที่พักเรา กล้องนี่กำลังจะเข้าฝั่งแล้วค่ะ
ปลาร้าไป
มองเห็นที่พักเราแล้ว อันนี้คือที่พักเราค่ะ อันนี้คือที่พักเราค่ะ ถ่ายมุมไกลอาจจะไม่ชัด เข้าที่พักแล้วค่ะ พี่ตู้ยังคอยเราท่าเรืออยู่เลย ตู้น่ารักมากนั่งคอยเรา ตอนนี้กำลังจะเข้าฝั่งแล้วนะคะ สมาชิกเราก็นั่งคอยอยู่เลยค่ะ
ขึ้นที่แค่จะลำบากไหมขึ้นที่ฝั่งอะไรนะ
ขึ้นที่ฝั่งได้ไหม มาเดี๋ยวเขาจะพาไปขึ้นที่ฝั่ง
ขึ้นที่แค่ก็จะก้าวขายาก
เออคนอื่นได้อยู่เราคนเดียวแหละขายาก มันมีที่เกาะก็ได้อยู่ในลูกเรารับอยู่ไม่เป็นไรหรอกเนี่ย ลูกรับอยู่ ไว้ตรงนี้ถ่ายรูปสวย เรานะคะ
เด็กๆมาทางนี้แล้ว
เนี่ยที่พักเราวิว ยามเย็นนะคะ อุ้ยมุมนี้สวยนี่น้องดาน้องดา ฟ้าฟ้าตกเลยเดี๋ยวหาคู่ที่น้ำหนักสูสีกันไปอยู่ฝั่งโน้น
ป้าก็จะเอาแต่หาคู่ไม่ได้
ไม่กล้าเล่นนะ
มาก็อยากหาคู่อะมาใจถึงทุกที่อะต้นไม้สวยมากเลย ต้นบรอกโคลี่ยักษ์ใช่ไหมเนี่ย
ใช่
เนี่ยบรอกโคลี่ยักษ์
น้องดาถ่ายรูปมันกันไหม
เนี่ยสวย เอากล้องฟ้าที่สวย